เพิ่มเกราะความคิด ใกล้ชิดงานวิจัย หลากหลายองค์ความรู้ ในรายการจุฬาปริทรรศน์ดำเนินรายการโดย ชยากร กำโชค
สวัสดีครับ จุฬาปริทรรศน์เพิ่มเกราะความคิดใกล้ชิดงานวิจัย พบคุณผู้ฟังทุกวันอาทิตย์ 11:30 น.ทางวิทยุจุฬา Chula Radio Plus 101.5 ชยากร กำโชครับหน้าที่ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับ รายการของเรานะครับก็นำเสนอผลกระทบจากโควิด -19 ที่เกิดขึ้นกับคนเปราะบางหลายโอกาสนะครับ พร้อมกับนำเสนอข้อเสนอแนะทางออกจากคณาจารย์จุฬาครับวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ตั้งใจจะเจาะจงไปที่กลุ่มคนสูงอายุครับ คุณผู้ฟังครับจากผลสำรวจผลกระทบของการระบาดของโควิด -19 นะครับ ต่อประชากรสูงอายุในประเทศไทย โดยความร่วมมือของกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ หรือว่า UNFPA ประจำประเทศไทย และวิทยาลัยประชากรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พบว่าผู้สูงอายุที่ทำแบบสำรวจประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจมากกว่าด้านสุขภาพนะครับโดยผู้สูงอายุประมาณ 1 ใน 3 ระบุว่ามีรายได้ไม่เพียงพอในช่วงการระบาดของโควิด -19 แล้วก็สัดส่วนของผู้สูงอายุที่มีรายได้หลักจากการทำงานลดจาก40% เหลือเพียง22% ครับ ฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากทีมข่าววิทยุจุฬาครับ
Chula Radio Plus
วิทยาลัยประชากรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ หรือ UNFPA สำรวจผลกระทบของการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ต่อประชากรสูงอายุในประเทศไทยพบว่า ผู้สูงอายุที่ทำแบบสำรวจประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจมากกว่าด้านสุขภาพ โดย 1 ใน 3 ระบุว่ามีรายได้ไม่เพียงพอ ขณะที่สัดส่วนของผู้สูงอายุที่มีรายได้หลังจากการทำงานลดลงจาก40% เหลือเพียง22% จากผลการสำรวจผู้สูงอายุที่ทำงาน81% ประสบอุปสรรคในการทำงานที่เป็นผลมาจากการระบาดใหญ่ของโควิด-19 ในสัดส่วนดังกล่าว36% สูญเสียอาชีพ พื้นที่ค้าขาย หรือถูกปรับลดเงินเดือน และยังพบว่าผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ในเขตเมือง ประสบปัญหาเกี่ยวกับการทำงาน มากกว่าผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ในเขตชนบท นอกจากนี้ผู้สูงอายุยังมีรายได้จากการทำงาน บุตร และดอกเบี้ยเงินออม ลดลงในช่วงการระบาดใหญ่ของโควิด-19 อีกด้วย ด้านสุขภาพ20% ของผู้สูงอายุระบุว่าตนเองมีอาการทางสุขภาพจิตอย่างน้อย1อาการ เป็นบางครั้งหรือตลอดเวลา ได้แก่วิตกกังวล ไม่อยากอาหาร เหงา และไม่มีความสุข สัดส่วนดังกล่าวทั้งหมดแตกต่างกันเล็กน้อย ระหว่างผู้สูงอายุชายและหญิง แต่มีค่าสูงกว่าสำหรับผู้สูงอายุที่อยู่อาศัยในเขตเมือง เปรียบเทียบกับเขตชนบท นอกจากนี้ผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ตามลำพังมีแนวโน้มที่จะมีอาการเหงามากกว่าผู้สูงอายุที่มีลักษณะการอยู่อาศัยในรูปแบบอื่นๆ ศาสตราจารย์ ดร.วิพรรณ ประจวบเหมาะ คณบดีวิทยาลัยประชากรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่า นโยบายและมาตรการที่รัฐนำมาใช้เพื่อช่วยเหลือประชาชนและภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 ควรต้องคำนึงถึงประชากรสูงอายุที่ยังต้องการทำงานและพึ่งพารายได้จากการทำงานในการดำรงชีวิตโดยการสร้างหลักประกันทางเศรษฐกิจเพื่อคุ้มครองผู้สูงอายุจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้เกี่ยวข้องเชิงนโยบายในหลายระดับเพื่อที่จะให้แน่ใจว่าผู้สูงอายุได้รับความคุ้มครองในช่วงเวลาวิกฤตด้วยเช่นกัน ดลยาเกียรตินอกทีมข่าว Chula Radio Plus รายงานค่ะ
จุฬา Radio Plus
101.5 วิทยุจุฬาคลื่นความรู้สู่ประชาชน
ขอบคุณข่าวโดยทีมข่าววิทยุจุฬานะครับ คุณผู้ฟังอยู่กับชยากรกำโชคในวิทยุจุฬานะครับ กับรายการจุฬาปริทรรศน์ครับ อย่างที่ผมพูดคุยกับคุณผู้ฟังบ่อยๆนะครับว่าสถานการณ์สังคมสูงวัยนั้นไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยแม้แต่น้อยนะครับ หากตอนนี้บ้านของคุณผู้ฟังนั้นมีคนสูงอายุอยู่ร่วมชายคาเดียวกันนะครับ หรือว่าในอนาคตอีกสักวันหนึ่งไม่ช้าก็เร็วพวกเราก็จะกลายเป็นคนแก่กันนะครับ ประกอบกับโรคอุบัติใหม่ก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นนโยบายแล้วก็มาตรการสำหรับรองรับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับคนกลุ่มเปราะบางในช่วงภาวะวิกฤตโรคระบาดแบบนี้ จึงเป็นเรื่องที่ควรจะมาสนทนากันบ่อยครั้งนะครับ เพื่อที่จะหาทางออกแล้วก็รับฟังข้อเสนอแนะด้วยกันนะครับ ทั้งนี้ไม่เพียงเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่จะเกิดขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่ยังสามารถที่จะรองรับความท้าทายที่จะเกิดขึ้น ที่จะเข้มข้นมากขึ้นในระยะกลางระยะยาวต่อไปข้างหน้าอีกด้วยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติของรายการอย่างยิ่งนะครับ ที่เราจะได้สนทนากับนักวิชาการตัวจริงในด้านนี้นะครับ ผมขอต้อนรับศาสตราจารย์ดร.วิพันธ์ประจวบเหมาะ คณบดีวิทยาลัยประชากรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับในช่วงการระบาดของโควิดที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ผู้สูงอายุก็ถือว่าเป็นคนกลุ่มเปราะบางในหลายมิตินะครับ อาจารย์หลักๆก็คือด้านสุขภาพแน่นอนนะครับ ด้านเศรษฐกิจด้วย อยากจะขอให้อาจารย์ครับช่วยคลี่ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนสูงอายุในด้านต่างๆ ในช่วงกว่า 1 ปีที่ผ่านมาของการระบาดของโควิด -19 ครับ
ค่ะ เอาเรื่องสุขภาพก่อนแล้วกันนะคะ สุขภาพที่เราก็รู้ว่าถ้าผู้สูงอายุเนี่ย มีโอกาสถ้าเสี่ยงติดสูงนะคะ แล้วก็ถ้าติดแล้วก็มีโอกาสตายสูงกว่าประชากรกลุ่มอื่นนะคะ เพราะด้วยสุขภาพด้วยภาวะสุขภาพของท่านที่ ถดถอยลงตามวัยอะไรต่างๆนะคะเรื่องภูมิคุ้มกันต่างๆที่ลดลงตามวัยด้วยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นประเด็นที่น่าห่วงในเรื่องของจากโรคระบาดนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่น่าห่วงเช่นเดียวกันนะคะก็คือว่า ในช่วงที่มีโรคระบาดเนี่ยโดยเฉพาะ ระลอก3เนี่ยก็ทำให้ต้องมีการหยุดให้บริการในสถานพยาบาลหลายแห่งนะคะเพราะว่าต้องรองรับคนไข้ที่เป็นโควิดก็ไม่อยากให้กลุ่มที่ ยังไม่ได้เสี่ยงเนี่ยไปเสี่ยงติดเชื้อหรืออะไรต่างๆในสถานพยาบาลก็จะมีการงดให้บริการ การดูแลอะไรเป็น ใช่ไหมคะสำหรับคนไข้ที่ไม่ฉุกเฉินเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะน่าห่วงในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีโรคเรื้อรังนะคะ
ครับ
ถ้าไม่ได้รับยาหรือไม่ได้รับการตรวจติดตามอย่างต่อเนื่องเนี่ยค่ะก็อาจจะทำให้โรคเรื้อรังที่เป็นอยู่เนี่ยควบคุมได้ยากขึ้นอย่างเช่นเบาหวานความดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะเสี่ยงไปทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ย จากที่ยังพอช่วยตัวเองได้ยังอาจจะบอกว่าเป็นกลุ่มติดบ้านหรือติดสังคมอยู่เนี่ยกลายเป็นกลุ่มติดเตียงไปได้ในที่สุดเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของระบบตรงนี้ก็สำคัญนะคะว่าไม่ใช่แต่โรคเรื้อรังอย่างเดียว
ครับ
ไม่ใช่แต่โรคระบาดอย่างเดียวค่ะขอโทษแต่โรคเรื้อรังก็ได้รับผลกระทบด้วยสำหรับผู้สูงอายุนะคะในอีกส่วนหนึ่งที่เป็นห่วงก็คือเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจหรือปากท้องเนี่ยค่ะเนื่องจากจริงๆแล้วผู้สูงอายุไทยเราเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานนอกระบบไม่ใช่มนุษย์เงินเดือนนะคะก็ทำงานก็แก๊กๆไปได้เรื่อยๆจนร่างกายทำไม่ไหวเพราะฉะนั้น สิ่งที่ได้รับกระทบทันทีก็คือ เรื่องของโอกาสที่เขาจะสูญเสียงานเนี่ย ค่อนข้างมากนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะหลายคนก็ต้องหยุดออกไปทำงานเพราะกลัวติดโรคหรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งนี่ก็ถูก เลิกจ้างงาน ก็มีนะคะหรืออีกส่วนหนึ่งก็คือสมมติเคยไปขายของได้ตามตลาดนัดตามที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการปิดตลาดบ้างมีอะไรบ้างก็สูญเสียรายได้ส่วนนี้ไปเช่นกันแล้วก็ หลายครั้งก็คือว่าคนไทยเราอยู่เป็นครอบครัวที่มีผู้สูงอายุอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะคนในครอบครัวตกงานก็กระทบกันทั้งบ้านนะคะเรียกว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้มาแต่ตัวผู้สูงอายุคนเดียวแต่ว่ามันเป็นเศรษฐกิจของทั้งครอบครัวนะคะ ค่ะแต่ว่าที่เราสำรวจแล้วก็ที่ผู้สูงอายุอยู่ได้ในช่วง
ครับ
โควิดตั้งแต่ระลอก1นะคะระลอก2เนี่ยค่ะ ที่เราเคยสำรวจกันเนี่ยก็เจอว่าปัจจัยสำคัญอันหนึ่งที่ช่วยมากๆก็คือเรื่องของเบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่มี แหล่งรายได้จากรัฐแหล่งอื่นๆคือไม่ได้บำเหน็จบำนาญอะไรพวกนั้นนะคะก็จะมีเรื่องของเบี้ยยังชีพที่เข้ามาช่วยเสริมได้บ้างซึ่งเขาบอกว่าช่วยมากๆเลยในช่วงโควิดเพราะว่าถ้าทุกคนในบ้านตกงานหมดอย่างน้อยเขาก็มี เงินกองนี้ที่พอให้อยู่กินพอประทังไปได้ค่ะในช่วงแรกๆนะคะแต่ถ้า ตกงานยาวๆก็น่าจะกระทบแรง ขึ้นไปอีกนะคะค่ะ
ครับอาจารย์ก็คลี่ผลกระทบให้เห็นมา2มิติหลักๆนะครับก็คือสุขภาพกายใจนะครับอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องปากท้องนะครับอาจารย์พอจะฉายภาพให้เห็นได้ไหมครับว่ามันมีสถานการณ์ใดที่มันเกิดขึ้นกับคนสูงอายุที่มันเป็นเรื่องที่สะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันต้องผลักดันให้เกิดการแก้ปัญหาแล้วในภาวะโรคระบาดเนี่ยครับอาจารย์
ค่ะ อันที่หนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วจุดที่เห็นนะคะ ระบบ ที่ดูแลด้านสุขภาพและสังคมในชนบทนะคะจะค่อนข้างดีเพราะว่าเราปูพื้นฐานเรื่องของ การดูแลสุขภาพในระดับปฐมภูมิอะค่ะค่อนข้างดีก็จะมีเรื่องของอาสาสมัครสาธารณสุข นะคะ
ครับ
แล้วซึ่งเข้าเยี่ยมบ้านอยู่แล้วแล้วก็เป็นอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุด้วยกลุ่มนี้นะคะส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันซึ่งเขาจะดูแลทางด้านสุขภาพและสังคมนะคะในช่วงโควิดที่ผ่านมากลุ่มนี้เป็นแกนนำที่สำคัญเลยค่ะในการที่จะส่งข้าวส่งน้ำคอยสื่อสารข้อมูลถึงผู้สูงอายุคอยติดตามดูว่าผู้สูงอายุเป็นอย่างไรนี่คือภาพในชนบทนะคะซึ่งยังมี
ครับ
ความเข้มแข็งในตรงนี้รวมทั้งชุมชนในชนบทก็จะค่อนข้างเข้มแข็งกว่าชุมชนเมืองรู้กันหมดว่าใครเป็นใคร ผู้สูงอายุอยู่ตรงไหนอย่างไรต้องการความช่วยเหลืออย่างไรนะคะแต่พอมาถึงในเมืองใหญ่ซึ่งมีการย้ายถิ่นสูงมากนะคะมีกลุ่มของบ้านเช่ามีกลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็จะยากนิดนึงนะคะสิ่งที่เห็นก็คือเมืองใหญ่มากๆอย่างเช่นกรุงเทพเนี่ยค่ะที่เห็นตอนหลังเนี่ยเข้ามาสู่ชุมชนแออัดซึ่งจริงก็เคยพูดประเด็นนี้ไว้แล้วว่าประเด็นของชุมชนแออัดน่าห่วงนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีผู้สูงอายุอยู่ในนั้นด้วยนะคะซึ่งเขาก็ยากเพราะว่าเขาก็ต้องอยู่กับครอบครัวแล้วก็เสี่ยงติดเสี่ยงอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นประเด็นนะคะแล้วก็ระบบต่างๆยังเข้าไม่ค่อยถึงเขานะคะโดยเฉพาะเรื่องของการที่จะเข้าไปเยี่ยมตามบ้านหรือเก็บข้อมูลให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ยังไม่มีระบบที่ชัดเจนในตรงนี้นะคะเรื่องของส่งข้าวส่งน้ำส่งยาตอนนี้ส่งข้าวเห็นแล้วนะคะส่งน้ำส่งยาเริ่มมามีทุกภาคส่วนเข้ามาช่วยกันแต่ตรงนี้ไม่อยากให้เป็นระบบเฉพาะกิจเฉพาะการ
ครับ
มันควรจะมีระบบที่เข้าเยี่ยมบ้านอยู่อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาในยามปกติและในยามที่ไม่ปกติที่จะคอยติดตามดูแลผู้สูงอายุนะคะเป็นอย่างต่อเนื่องเลยอะค่ะนี่คิดว่าสำคัญนะคะเรื่องของระบบอาสาสมัครในชุมชนก็สำคัญซึ่งบางชุมชนก็มีบางชุมชนก็ไม่มี นะคะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะมันมีความลักลั่นกันไปในแต่ละชุมชนค่ะแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดว่าห่วงส่วนที่สองที่เห็นชัดก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ำมีสูงมากในชุมชนเมือง
ครับ
นะคะจะเห็นเรื่องของประเด็นที่ท้าทายมากๆก็คือเรื่องของมาตรฐานการอยู่อาศัยอะค่ะ อันนี้จะเป็นประเด็นใหญ่นะคะว่าจะทำอย่างไรนะคะที่จะทำให้ ชุมชนแออัดเนี่ยซึ่งอยู่กันแออัดมากเนี่ย มีมาตรฐานที่อยู่อาศัยที่ดีขึ้นการที่แบ่งห้องให้เช่าหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยมันควรจะมีมาตรฐานไหมว่าจะอยู่กันได้กี่คนอย่างไรนะคะ มันก็สำคัญมากๆในยามที่มีโรคระบาดหรือว่ามันจะต้องมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่จะให้แยกตัวกักตัวได้ไหมเพราะว่าในชุมชนเองเนี่ยบางชุมชนเขามีการเตรียมนะคะพื้นที่สำหรับแยกตัวกักตัว ผู้ที่ติดโควิดหรือว่าอะไรที่เป็นกลุ่มเสี่ยงแต่บางชุมชนก็ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น เรื่องที่สำคัญค่ะ
ครับอาจารย์
แล้วก็ค่ะแล้วก็เรื่องที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวคง พูดต่อไปอีกทีนะคะก็คือเรื่องของ การที่จะต้อง ในระยะยาวอะค่ะว่าคงต้องมีการพูดถึงเรื่องการสร้างพฤติกรรมสุขภาพ ของคนไทย ใหม่ให้รับกับโรคที่กำลังเปลี่ยนไปโรคนะคะโรคระบาดต่างๆที่มาแรงขึ้นนะคะค่ะเป็นสุขภาพของทั้งผู้สูงอายุและครอบครัวค่ะ
ครับ งั้นก็ขอถามเลยแล้วกันนะครับอาจารย์เพราะว่าตอนนี้สังคมไทยก็ก้าวสู่สังคมสูงวัยอย่างรวดเร็วมากนะครับอาจารย์แล้วก็โรคอุบัติใหม่เนี่ยมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วอย่างแน่นอนในอนาคตนะครับไอ้โควิด-19 ที่เกิดขึ้นครั้งนี้มันสร้างบทเรียนสำคัญยังไงบ้างในการที่จะป้องกันความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นกับประชากรกลุ่มสองวัยกลุ่มสูงวัยในระยะยาวเราสามารถมีมาตรการป้องกันอย่างไรได้บ้างครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะค่ะในระยะยาวนะคะตอนนี้ที่เราพูดกันในระยะสั้นเราก็พูดถึงว่าเร่งให้เร็วที่สุดถ้าจะช่วยประชากรโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงผู้สูงอายุก็พูดถึงเรื่องของวัคซีนใช่ไหมคะ
ครับ
ลดความรุนแรงของโรคนะคะแต่ตัวที่สำคัญนะคะจริงๆแล้วก็คือการลดการติด นะคะการลดการติดเนี่ยเป็นพฤติกรรมสุขภาพในระยะยาวซึ่งมันต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของคนไปเลยอะค่ะ ที่เราบอกว่าวิถีใหม่วิถีใหม่จริงๆแล้วมันยังไม่ได้เป็นวิถีของคนไทยเลยอะค่ะก็คือว่าเราต้องรับว่าโรค ระบาดเนี่ยจะรุนแรงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพเราให้ทัน นะคะเรื่องของ สุขลักษณะสำคัญมากเรื่องของการที่จะป้องกันตัวเองสำคัญมากนะคะอย่างเช่นเรื่องของการใช้หน้ากากการล้างมือบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะในที่สุดเนี่ยมันก็ต้องเข้ามาอยู่ในวิถีชีวิตของเรานะคะเรื่องของการป้องกันตัวให้ดีที่สุดไปที่ไหนมาล้างมือให้สะอาดอะไรต่างๆซึ่งพฤติกรรมตรงนี้ต้องเปลี่ยนทั้งของผู้สูงอายุเองนะคะซึ่งก็ไม่ง่ายเพราะท่านเป็นผู้สูงอายุไปแล้วแต่ฉันคิดว่า
ครับ
ต้องเปลี่ยนปูพื้นฐานมาตั้งแต่เด็กแล้วก็คนในวัยทำงานด้วยนะคะหลายครั้งตอนนี้ที่ระบาดนะคะผู้สูงอายุเองตระหนักนะคะท่านระวังตัวอยู่พอสมควรแต่ว่าคนในบ้านที่เป็นคนไปทำงานข้างนอกและเสี่ยงที่จะนำโรคเข้ามาสู่ที่บ้านเนี่ยค่ะไม่ค่อยระวังตัวต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยก่อนจะเจอคนในบ้านต้องอาบน้ำสระผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เรียบร้อยล้างมือล้างอะไรต่างๆจุดสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
ฮะ
แล้วก็ถ้ากลับเข้ามาแล้วเราคิดว่าเราเป็นคนเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยต้องใส่หน้ากากเพราะพฤติกรรมสุขภาพตรงนี้ค่ะหรือความรอบรู้ด้านสุขภาพเนี่ยคนไทยต้องได้รับ การให้ความรู้เพิ่มขึ้นรวมทั้งสามารถทำให้เปลี่ยนเป็นพฤติกรรมจริงๆให้ได้เราคงต้องช่วยกัน ยกเครื่องเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะตรงนี้เพราะว่าการเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆในชั่วพริบตาแต่ว่าตอนนี้เราเห็นแล้วว่าเราจะไปไม่รอดแล้วก็จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญนะคะก็คือการป้องกัน มากกว่าการตามแก้ถ้าเรามีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีคอยรักษาสุขลักษณะคอยทำให้ตัวเราแข็งแรงอยู่เสมอเรื่องของการกินการออกกำลังการอะไรทุกอย่างเนี่ยมันก็จะช่วย เหมือนกับเป็นการปกป้องเราไปได้ส่วนหนึ่งซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็คิดว่า เป็นวิถีใหม่ที่เราต้องเปลี่ยนจริงๆไม่ใช่เปลี่ยนเฉพาะกิจเฉพาะการนะคะค่ะ
ครับ ก่อนหน้านี้อาจารย์ได้พูดถึงเบี้ยยังชีพนะครับที่ทำให้ผู้สูงอายุบางกลุ่มสามารถยังใช้ชีวิตต่อไปได้ในภาวะวิกฤตตรงนี้นะครับอาจารย์ถ้าให้ประเมินครับอาจารย์มาตรการให้ความช่วยเหลือเยียวยาของรัฐในช่วงที่ผ่านมาพบว่ามันน่าพึงพอใจหรือว่ายังต้องปรับปรุงในด้านใดเพิ่มเติมไหมครับ
ก็จริงๆรัฐก็พยายามช่วยนะคะในระดับหนึ่งนะคะ
ครับ
ก็ในช่วงที่ผ่านมาก็ดูคนส่วนใหญ่ก็จะพึงพอใจอยู่ในระดับหนึ่งทีเดียวนะคะก็อย่างน้อยก็ช่วยไปเบื้องต้นก่อน แต่ในระยะยาวมันอาจจะต้องคิดอย่างอื่นเพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมีเงินถุงเงินถังมาแจกประชากรของเราทุกคนนะคะเพราะว่าเราไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวยฐานะเศรษฐกิจการคลังเราก็ไม่ได้ดีเลิศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จำเป็นที่ทุกคนเนี่ยต้องช่วยตัวเองด้วยนะคะนโยบายในระยะยาวเนี่ยก็คงต้องเร่งเรื่องของนโยบายการฟื้นฟูให้ชัดเจนนะคะหลายส่วนที่เห็นตอนนี้ก็คือเรื่องของการ พัฒนาระบบการจ้างงานอะไรต่างๆนะคะอย่างเช่นในส่วนของผู้สูงอายุเองเนี่ยก็คงต้องมีการพูดถึงระบบการจ้างงานที่ผู้สูงอายุไม่ต้องออกจากบ้านนะคะเป็นระบบที่งานวิ่งสู่บ้าน
ครับ
นะคะแล้วก็อาจจะมาเก็บชิ้นงานไปอะไรต่างๆคือผู้สูงอายุไม่ต้องออกไปเสี่ยงในข้างนอกแต่ต้องมีระบบที่มาเอางานของท่านไปสู่ตลาดนะคะ หรือเรื่องของการขายของออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยผู้สูงอายุก็บอกว่าสนใจมากเลยเนาะแล้วก็บางทีก็เข้าไปอบรมด้วยรู้ว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แต่ไม่มีตลาดค่ะ
ครับ
อันนี้มันก็ต้องทำให้ครบว่าไม่ได้มีแต่ออนไลน์อย่างเดียวแต่กลุ่มหนึ่งผู้สูงอายุก็เข้าไม่ถึงนะคะเพราะว่าเรื่องจาก ความรอบรู้ทางด้านเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยท่านเข้าไม่ได้ตรงนี้ก็ท่านก็สูญเสียไป
ฮะ
โอกาสตรงนี้ก็อาจจะต้องมีการช่วยในส่วนนี้ด้วยนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือว่าเราจะเห็นแล้วว่าคนส่วนหนึ่งเนี่ยย้ายเข้ามากระจุกอยู่ในเขตเมืองกันหมดเลยเพื่อจะมาหางานทำนะคะ
ฮะ
ทำให้เกิดโรคระบาดเป็นแหล่งรังโรคมากๆแล้วก็คนมากระจุกใน มาแออัดอยู่ที่นี่แต่ถ้าเขากลับไปที่บ้านที่มีพื้นที่กว้างไกลนะคะ เขาก็น่าจะมีโอกาส ในการทำงานเชิงเศรษฐกิจด้วยจริงๆแล้วตอนนี้รัฐน่าจะเร่งนโยบายก็คือกระจายงานนะคะสู่ จังหวัดอื่นๆสู่พื้นที่ในชนบทให้มากขึ้นนะคะงานก็มีได้หลายลักษณะหรือจะเป็นงานใหม่ๆก็ได้เพราะว่า คนที่กลับไปตอนนี้ส่วนหนึ่งเป็นคนที่มีทักษะ
ครับ
ค่อนข้าง ในระดับหนึ่งเคยผ่านเมืองมาแล้วเขาอาจจะเข้าถึงระบบออนไลน์อะไรต่างๆที่จะช่วยเสริมงานให้ทำงานที่บ้านเดิมของเขาได้ไม่ต้องกลับมาแล้วค่ะไม่ต้องกลับมาแออัดในที่เดิมหรือเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากอะไรเศรษฐกิจที่เป็นเรื่องของอะไรคะเกษตรอัจฉริยะ smart farmer อะไรต่างๆพวกนี้ค่ะ ซึ่งเหมาะกับบริบทของไทยอะค่ะน่าจะเร่งตรงนั้นมากกว่าเราสามารถเป็นแหล่งอาหารแหล่ง อาหารของโลกได้มีเกษตรที่พัฒนาได้อะไรเงี้ยตอนนี้น่าจะไปมุ่งตรงนั้นเพื่อไม่ให้คนย้ายถิ่นกลับเข้ามาถ้ามาแออัดกันอยู่ในเมืองเนี่ยเวลาเกิดโรคระบาดก็จะเป็นปัญหาอย่างเดิมนะคะเพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญก็คือว่า ต้องไปมองถึงระยะยาวแล้วแล้วตอนนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มที่ดีรีบ แต่ละพื้นที่ช่วยกันสร้างงานในพื้นที่ของตัวนะคะเช่นหอการค้าจังหวัดอะไรต่างๆก็คงจะต้องเข้ามาร่วมภาคเอกชนนะคะที่จะช่วยสร้างงานให้เกิดขึ้นในพื้นที่ที่จะทำให้คนไม่ต้องย้ายถิ่นเข้ามาสู่เมืองใหญ่ๆแล้วก็เกิดโรคระบาดต่างๆมากมายค่ะ
ครับเมื่อกี้อาจารย์ได้ฉายภาพให้เห็นโอกาสมากมายท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับอาจารย์ ในด้านงานของวิทยาลัยประชากรศาสตร์เองตอนนี้ในช่วงการระบาดที่ผ่านมาครับอาจารย์เป็นโอกาสในการได้ศึกษาวิจัยที่ตอบสนองความท้าทายที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วตอนนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะแล้วก็ได้ทำเรื่องของผลกระทบของโควิดกับผู้สูงอายุนะคะอันนึงก็ทำกับองค์การสหประชาชาติเป็นการดูผลกระทบ
ครับ
กับผู้สูงอายุทั้งประเทศนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราได้ทำงานภายใต้โครงการจุฬาอารีซึ่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยให้การสนับสนุนนะคะอันนี้เป็นสภามหาวิทยาลัยเลยให้เอาเงินส่วนที่ได้เป็นรายได้จากมาบุญครองนี่แหละค่ะ
ครับ
มาทำให้เกิดประโยชน์ที่สุดกับคนนะคะก็คือทำให้เกิดประโยชน์กับผู้สูงอายุในชุมชนนะคะซึ่งตอนนี้เราก็มี9ชุมชนด้วยกันในช่วงที่มีโควิดเนี่ยค่ะเราก็มีการทำแผนร่วมกันทำแผนรองรับ โควิดนะคะแล้วก็รองรับเรามองไปไกลกว่านั้นคือรองรับนานาวิกฤตที่จะเกิดขึ้นในชุมชนจะ ช่วยผู้สูงอายุให้ได้นะคะแล้วก็ตอนนี้เองที่เป็นช่วงโควิดเนี่ยเราก็มีการ พัฒนาเป็นเหมือนคล้ายๆกับ แพลตฟอร์มออนไลน์ที่จะติดต่อกับแกนนำชุมชนแล้วก็แกนนำผู้สูงอายุนะคะ ที่จะสื่อสารเรื่องของข้อมูลนะคะ จะคุยกันทุกวันนะคะว่าต้องป้องกันดูแลกลุ่มผู้สูงอายุอย่างไรแต่ถ้าเขามีปัญหาอะไรแล้วเราอยากจะให้เราประสานกับหน่วยงานภายนอกเราก็ช่วยให้นะคะหรือว่าตอนนี้เราก็ มีระบบที่ประสานไปกับทางสมาคมนิสิตเก่า ในเช่นเรื่องของอาหารเพื่อหมอเนี่ยค่ะแต่ตอนนี้ก็มีอาหารที่เข้าไปสู่ชุมชน Food for Fighters เนี่ยนะคะเข้าไปช่วยชุมชนต่างๆด้วยนะคะ ที่เป็นชุมชนที่อยู่ภายใต้โครงการจุฬาอารีซึ่งมีผู้สูงอายุอยู่เป็นจำนวนมากแล้วก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างแรงค่ะอันนี้ก็คือเราทำบทบาททั้งในเรื่องของการวิจัยที่จะเก็บข้อมูลแล้วก็การวิจัยที่จะยังผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุจริงๆโดยเฉพาะในช่วงโควิดนี้เรา ได้บทเรียนเยอะมากแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะทำงานช่วยผู้สูงอายุในชุมชนได้จริงๆนะคะและเกิดผลค่ะ
ครับสักเล็กน้อย
ระยะต่อไปก็คงจะเร่งการที่จะฟื้นฟูหลังโควิดว่า
ครับ
คงได้รับผลกระทบกันเยอะมากทั้งผู้สูงอายุและครอบครัวนะคะก็ทางจุฬาของเราก็คงจะได้มีบทบาทเข้าไปฟื้นฟูนะคะให้สมกับเป็นมหาวิทยาลัยที่ ทำงานอย่างมีผลต่อสังคมเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียนะคะอันนี้ก็คิดว่าวิทยาลัยเราก็คงจะเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งนะคะหรือว่าโครงการบูรณาการสหศาสตร์ของจุฬาอารีซึ่งรวมกันหลายคณะในจุฬานี่ก็คงได้ช่วยทำให้เกิดผลจริงๆต่อไปที่จะมีผลกระทบกับผู้สูงอายุและครอบครัวนะคะค่ะ
ครับเสียดายมากๆครับอาจารย์ที่เวลามีค่อนข้างจำกัดนะครับวันนี้ผมขอบพระคุณนะครับศาสตราจารย์ดร.วิพันธ์ประจวบเหมาะนะครับท่านเป็นคณบดีวิทยาลัยประชากรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับพบจุฬาปริทรรศน์ได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 11:30 น.คุณผู้ฟังสามารถฟังย้อนหลังได้นะครับทางเว็บไซต์วิทยุจุฬา curadio.chula.ac.th และแอปพลิเคชัน Joox ครับชยากรกำโชคลาไปก่อนสวัสดีครับ
ติดตามฟังมิติใหม่ของงานวิจัย ในรายการจุฬาปริทรรศน์ทุกวันอาทิตย์ 11:00 น.ทุกองค์ความรู้จะอยู่คู่คุณตลอดไป